หลังจากดูทุเรียนสี่ปีมาแล้วนะครับ ไปดูทุเรียนอีกต้นหนึ่งครับต้นนูนครับต้นนี้ ตกระกำลำบากมากนะครับ ปลูกประมาณเจ็ดปีนะครับ มีโดนวัวกินเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้ กว่าจะรอดมาได้นะครับ นี่ จะเห็นว่า ก็เริ่มแตกยอดนะครับ สีใบสีใบก็ไม่ได้เขียวมากอะไร ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากมายนะครับ ก็เริ่มเริ่มเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกครับดอก ออกมาแล้วครับ ต้นนี้ออกดอกมา น่าจะสองครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ติดลูกนะครับ ก็เลยพิมพ์สอบถามไปว่าทำยังไงถึงจะ ให้มันไม่ร่วงนะครับ หรือติดลูกนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าต้นมันไม่สมบูรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราผมไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ผมก็ปล่อยไปแบบธรรมชาติเลยนะครับ อันนี้ใบก็ไม่ได้ หนามากนะครับ น่าจะเจ็ดปีต้นนี้คิดว่าเจ็ดหกเจ็ดปีนะครับ อันนี้พี่ชายปลูก ผมก็ไม่แน่ใจวันปลูกที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าออกดอกมาสองปีแล้วนะ นะครับ ออกดอกมาสองปีแล้ว แต่ว่าไม่ติด นี่ครับตัวนี้เป็นตุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ นมหนูเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม ปลูกทุเรียนแค่สองต้นนะครับ <laughs> ต้นหนึ่งเจ็ดปี ต้นหนึ่งสี่ปี อ่า ปลูกไม่เยอะครับ ปลูกทำคอนเทนต์ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชม